อ่าตอนนี้นะครับเราก็มาถึงหมู่บ้านต้นไม้แล้วนะครับผมอึ๊บโอเค น้องไลลามามาลงมาเลย นี่มาแล้วมามามาเที่ยวหมู่บ้านต้นไม้กันอ้วน โอ้โหตอนนี้นะครับน้องไลลา ดีใจใหญ่เลยนะครับได้มาเที่ยวเหรอหืมนอนเล่นเหรอมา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 อ้วนมามาวิ่งเล่นมาเร็วเร็วเร็ววิ่งก่อนแล้ว โอ้ตอนนี้นะครับน้องไลลานะครับวิ่งนำหน้าพี่ก๊อฟเลย มาไปดูบ้านต้นไม้กัน โอ้สังเกตดีๆเพื่อนๆตอนนี้นะครับโอ้โห มีดอกบัวนะครับขึ้นแล้วนะครับสวยงามมากเลยโอ้โหตอนนี้นะครับเข้ามาแป๊บเดียวนะครับน้องไลลากลายเป็นแหนมมัด <laughs> ติดติดกระโปรงไม้แล้วเหรออ้วน เออทำอะไรอ่ะ โอเคมามามาไปดูต้นไม้กัน
A few moments later.
อ่าแล้ววันนี้นะครับพี่ก๊อฟได้มาที่หมู่บ้านต้นไม้นะครับผมและโชคดีมากๆเลยครับเราได้มาเจอคุณตานะครับซึ่งตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟกำลังจะกินข้าวพอดีพี่ก๊อฟก็เลยชวนคุณตานะครับมานั่งกินด้วยกันครับผมนี่นะครับมีน้องไลลานะครับนอนเฝ้าประจำที่นะครับแล้วก็มีคุณตาเอตอนนี้กำลังสนใจแต่น้องไลลานะ <laughs> ไม่สนใจกล้องอีกแล้ว อ่าแล้วก็ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ในป่านะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่มีจานนะครับก็เลยใส่เป็นโฟมให้คุณตาแทนนะครับนี่ครับคุณตา
ครับ
อ่า กินข้าวก่อนครับคุณตา
ครับ
<laughs> นี่ส่วนน้องไลลานะครับตอนนี้มองคุณตาใหญ่เลยนะครับพอหลังจากที่คุณตามีของกิน <laughs> ตอนแรกไม่ยอมสนใจนะคุณตานะพอเห็นมีของกินแล้วมองใหญ่เลยไม่ได้นะน้องไลลาอย่าไปแย่งคุณตานะอ่ะอ่ะอ่ะอย่าขึ้นมา อืมอร่อยไหมครับคุณตา <laughs> นี่ครับวันนี้ที่พี่ก๊อฟเตรียมให้คุณตานะครับก็มีผัดหมี่ง่ายๆนะครับแล้วก็ลูกชิ้นนะครับคือตอนแรกเนี่ยซื้อมาเนี่ยคือไม่รู้ว่าจะได้เจอคุณตานะครับไม่งั้นจะซื้อของดีๆกว่านี้ <laughs> อ่าแล้วลูกชิ้นลูกนี้นะครับนี่น้องไลลานะครับโอ้ดูครับมองครับโอ้โหโอ้โห ไม่ละสายตาเลยนะครับอ่ะ กินเลย เอ้ โหกินใหญ่เลย <laughs> โอ้วันนี้นะครับถือว่าเป็นการกินข้าวที่พร้อมหน้าอีกครั้งหนึ่งเนาะคุณตาเนาะนี่มีความสุขแล้วคุณตาเนาะ อืมอร่อยมากเลยครับ